สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ 101 Public Forum นะคะ วันนี้เรามาด้วยเรื่องประเด็นของเด็กและครอบครัวไทยในยุคหนี้นะคะ ยุคหนี้ไม่ใช่ยุคนี้นะคะ แต่ก็ยุคนี้นะคะที่เป็นยุคที่เรามีหนี้นะคะ ต้องยอมรับกันนะคะว่าเด็กและเยาวชนไทยเกินกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่ต้องเผชิญภาวะของหนี้สินนะคะ ซึ่งประเด็นหนี้สินเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องกับดักหนี้กับดักความยากจนนะคะที่ส่งต่อข้ามรุ่นนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันว่าด้วยประเด็นเรื่องกับดักหนี้ข้ามรุ่น ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องปัญหา ตัวเลขหนี้ครัวเรือนสูงในประเทศไทยนะคะวันโอวันค่ะก็เลยร่วมกับสสสนะคะสนทนาว่าด้วยเรื่องภาพรวมของหนี้ครัวเรือนไทยนะคะ สถานการณ์ที่เป็นอยู่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราจะหาทางแก้กันยังไงนะคะ โดยเฉพาะประเด็นของเด็กและเยาวชนที่จะต้องอยู่ในภาวะนี้ต่อไปอีก ในวันที่เขาเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ว่าจะหลุดพ้นกับดักหนี้อย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากผู้เข้าร่วมวงเสวนาทั้ง 3 ท่าน นะคะ ท่านแรกนะคะ ดร.สมรัตน์จันทรัตน์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านที่2นะคะ ดร.บุญเลิศวิเศษปรีชาค่ะ อาจารย์ประจำคณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยาจากธรรมศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะ คุณวรดรเลิศรัตน์นะคะ หัวหน้าทีมเครือข่ายวิจัยและขับเคลื่อนนโยบาย แล้วก็เป็นนักวิจัยของวันโอวันผับค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ทั้ง3ท่านนะคะมากันด้วย3หมวกนะคะ ต้องพูดอย่างนี้ว่าก็จะมาพูดกันคนละมุมนะคะ เราอยากให้เห็นทั้ง พื้นฐานภาพรวมนะคะ แล้วก็ในมุมของมนุษยวิทยามนุษย์ที่มีหนี้เนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไง เขาต้องเผชิญอะไรนะคะ รวมถึงนักวิจัยที่เป็นคนทำรายงานเด็กฉบับนี้นะคะ ซึ่งมีข้อมูลที่น่าสนใจหลายอย่างนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเนื้อหานะคะ เราก็อยากจะชวนให้ท่านผู้ชมนะคะ กด Subscribe YouTube ของ 101 ด้วยนะคะแล้วก็ 101 เนี่ยกำลังจะ มุ่งสู่แสนซับ อีกนิดนึงค่ะ กดกันคนละไม้คนละมือนะคะ แล้วก็เรายังมีระบบ 101 Support นะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ด้านล่างคลิปนะคะ โอเคนะหมดช่วงโฆษณาเข้าช่วงคำถามนะคะอาจารย์ เราเริ่มต้นอย่างนี้ดีกว่าว่าสถานการณ์ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะคะ อยากจะถามอาจารย์สมรัตน์ค่ะ บางคนเขาบอกว่าเวลาพูดถึงเรื่องหนี้เนี่ยเราจะนึกถึงเฉพาะคนจนอันนี้พูดแบบเหมารวมพูดแบบหยาบๆเนาะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดในความเป็นจริงแล้วตัวเลขหรือข้อมูลเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าหน้าตาของกลุ่มคนที่เป็นหนี้ในไทยเนี่ยมันเป็นยังไงคะอาจารย์
ค่ะต้องขอบคุณทางวันวันนะคะเพราะจริงๆแล้วประเด็นเรื่องหนี้กับประเด็นเรื่องครอบครัวหรือการพัฒนาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ตัวเองสนใจอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราพูดกันไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเองไม่ได้เป็นแบบคนที่มองภาพแมกโครอย่างเดียวนะคะเป็นนักเศรษฐศาสตร์พัฒนาดังนั้นเดี๋ยวมันจะมีมุมมองอะไรเข้ามาที่มันเป็นระดับไมโครลงมาด้วยนะคะถ้าพูดถึงเรื่องหนี้ครัวเรือนจริงๆก็เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของไทยเนาะที่มีมานาน เราเพิ่งมาพูดกันเยอะๆช่วงหลังๆแต่จริงๆถ้าเราย้อนกลับไปนะคะ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยเนี่ยสะสมหนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่ปี 54นะคะรถคันแรกนะคะคนก็ก่อหนี้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆมาถึงช่วงของดอกเบี้ยต่ำ low for long คนก็ดอกต้นทุนถูกนะคะก่อมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมาถึงจุดก่อนโควิดเนี่ยที่หนี้ต่อ GDP เรามันสูงขึ้นมากนะคะโควิดฮิตปุ๊บเนี่ยก็ทำให้คนไม่มีรายได้นะคะทำอย่างไรอยู่อย่างไรก็ต้องกู้มานะคะดังนั้นพอโควิดฮิตเนี่ยเราจะเห็นว่าหนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากประกอบกับครัวเรือนก็จ่ายไม่ได้เรามีมาตรการพักหนี้ให้ทุกคนนะคะก็เลยเป็นช่วงที่หนี้เนี่ยยกสูงขึ้นมากเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มมีมาตรการมาต่อเนื่องนะคะมาตรการที่เป็นเรื่องของ เฉพาะจุดมากขึ้น หลังสุดก็เป็นมาตรการเรื่องของคุณสู้เราช่วยเข้ามาด้วยนะคะงั้น dynamic ที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้เราเห็นว่าหนี้ของครัวเรือนเนี่ยหนี้ต่อ GDP เนี่ยมันเริ่มลดลงนะคะเราอาจจะจริงๆแบ่งเป็น2ส่วนได้เป็นหนี้เดิมที่ก้อนใหญ่ๆเนี่ยเราเริ่มเห็นมันเริ่มลดลงบ้างนะคะหรือเราภาษาอังกฤษเราเรียกว่า deleveraging นะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าคนเข้ามาตรการมากขึ้นนะคะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราเห็น demand ของหนี้ความต้องการหนี้เนี่ยมันสูงขึ้นนะคะจริงๆสูงไม่ต่ำกว่าช่วงโควิดเลยนะคะแต่ในขณะเดียวกันหนี้ใหม่ที่ปล่อยเนี่ยมันน้อยลงนะคะซึ่งก็สะท้อนว่าโควิดมาเนี่ย เรียกว่า credit risk หรือว่าประวัติการชำระหนี้ของคนมันเริ่มเสียไปเยอะมากสถาบันการเงินก็เริ่ม ล่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
งั้นตอนนี้ถ้าเราเห็น dynamic ภาพรวมปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่าคนก็หนี้เดิมก็ลดลงบ้างนะคะเป็นบางกลุ่มแต่ในขณะเดียวกันการเข้าถึงหนี้ใหม่คนยังต้องการอยู่แต่การเข้าถึงเนี่ยมันจะได้ยากขึ้นนะคะทีนี้อันนี้ภาพใหญ่
ค่ะ
ถามว่าภาพใหญ่เนี่ยพอมันดูสถานการณ์รายคนเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันแบบ ซับซ้อนมากขึ้นคนจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมมันแก้ยากขึ้นนะคะมี5ประเด็น ประเด็นที่1เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงวิกฤตในตอนต้มยำกุ้งที่มันมีแค่ไม่กี่ firm บริษัทที่มันมีปัญหาหนี้ มันอยู่ในวงกว้าง Survey ของเราบอกว่า 90% ของครัวเรือนไทยเนี่ยมีหนี้สินนะคะไม่ได้มีหนี้แค่คนเปราะบางเท่านั้นนะคะ 90% มีหนี้สินนะคะ
ค่ะ
เป็นปัญหาของคนหมู่ใหญ่ แล้วก็ ทุกคนมีหนี้นะคะประเด็นที่ 2 ก็คือหนี้มันลึกคือ 1 คนเนี่ยมีหนี้ก้อนโตนะคะเฉลี่ยในประมาณ 450,000 บาทนะคะถ้าเราดูค่าต่อคนค่ะแต่ต่อคนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคนที่มีหนี้เยอะมาดึงไว้นะคะถ้าเราพูดถึงค่ากลางคนตรงกลางอยู่ที่
ต่อคนเหรอคะ อ่า
270,000 บาท ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะคะประเด็นที่
ค่ะ
2 ซึ่งอันนี้คือหนี้ที่อยู่ในเครดิตบูโรเท่านั้นนะคะคือหนี้ในระบบเท่านั้น โยงมาประเด็นที่ 3 ก็คือคนเราไม่ได้มีหนี้แค่ในระบบเท่านั้น ประเทศไทยเป็นประเทศที่จะบอกว่าการเข้าถึงไม่มีก็ไม่ใช่นะคะคนไทยเนี่ยถ้าเราพูดถึงคนที่มีหนี้เมื่อกี้นะคะมีแค่ 20% ที่มีหนี้ในระบบเท่านั้น ที่เหลือเนี่ยใช้ร่วมกันนะคะมีทั้งหนี้ในระบบหนี้กึ่งในนอกระบบ เช่นสหกรณ์ กองทุนหมู่บ้านนะคะรวมไปถึงหนี้นอกระบบด้วยนะคะงั้นมีหลายแหล่งนะประเด็นที่ 4 มีหลายแหล่งแล้ว ที่น่าสนใจก็คือ หนี้ของไทยเนี่ยต่างจากต่างประเทศชัดเจน ต่างประเทศนี้หนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้บ้านหนี้ไปลงทุน พอเป็นหนี้ปุ๊บยังมีรายได้มาชำระหนี้หนี้ประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นหนี้เพื่ออุปโภคบริโภคนะคะ หมายความว่าอะไรก็หมายความว่าก่อไปแล้วมันไม่ได้ได้รายได้มาเพื่อไปชำระหนี้
คือเป็นหนี้ที่ไม่ก่อรายได้เป็นหนี้ที่ไม่ใช่สินทรัพย์ในความหมายนั้นเอออ่า
ค่ะไม่ได้เอามาซื้อสินทรัพย์ไม่ได้มาซื้อบ้านนะคะ
ค่ะค่ะ
หรือไม่ได้เอาไปลงทุนเพื่อให้ได้รายได้กลับมานะคะ
อืมอืมอืม
ซึ่งก็เขาเอาไปทำได้หลายหลายอย่างนะคะจริงๆบางส่วนอาจจะเอาไปทำลงทุนด้วย แต่ว่าเข้าถึงสินเชื่อในการลงทุนไม่ได้ก็มาเอาสินเชื่อ เบ็ดเตล็ดเป็นต้นนะคะ
อืม
พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันมี implication หลายอย่างหนึ่งมันไม่มีรายได้เข้ามาในการจ่ายหนี้สองเนี่ยสินเชื่อเหล่านี้เป็นสินเชื่อที่งวดเยอะงวดถี่ งั้นการผิดนัดไม่กี่งวดเนี่ยจากเรากู้10,000มันกลายเป็นแสนเป็นล้านได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะดอกเบี้ยมันสูง
คือดอกเบี้ยมันโตใช่ไหม
ดอกเบี้ยมันโตแล้วเร็วเร็วด้วยนะคะ อันนี้เบอร์4นะคะซึ่งก็จะเห็นว่าไอ้พอมีอุปโภคบริโภคเยอะเนี่ยมันเลยทำให้ไอ้ช่วงโควิดที่คนจ่ายหนี้ไม่ได้เนี่ยหนี้มันเลยโตขึ้นเร็วมากนะคะ
ค่ะค่ะ
ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญกันก็คือว่า ตัวเลขหนี้เสียที่เราเห็นเนี่ย เราเห็นถ้าเรานับหัวคนนะคะที่เป็นหนี้เนี่ยมีประมาณ1ใน5ก็คือ 20%จริงๆถามว่าเยอะหรือยังเยอะแล้วนะคะ 100%ของคนมีหนี้เนี่ยมี 20 คนที่มีหนี้เสียนะคะ แต่จริงๆตัวเลขนี้มันก็หลอกตาเราเหมือนกัน เพราะว่าคนที่เหลือ 80% ไม่ใช่ดีนะคะ
อืม
80% เนี่ยมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่ง 30% ที่เป็นหนี้เราเรียกว่าเรื้อรัง ก็คือเป็นหนี้เขาจ่ายนะเขาไม่ได้เป็นหนี้เสียนะ
อ่า
แต่เขาจ่ายได้แค่ดอกเบี้ย ดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราเห็นว่าเขาตกอยู่ในกับดักหนี้จ่ายทุกเดือนไปเรื่อยๆนะคะน้ำซ้อทรายไปแต่ว่าสุดท้ายมันไม่ได้ซ้อไปที่ต้นเงินเลย
อืม
นะดังนั้นก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไม่มีอะไรทำให้เขาเนี่ยเขาก็จะอยู่กับหนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
งั้นเนี่ยค่ะก็ พอมันมี5ปัจจัยเนี่ยมันก็ทำให้ ความหลากหลายของหนี้มันเยอะมันครอบคลุมเยอะนะคะแล้วก็สุดท้ายมันก็ไม่ได้มาอยู่ที่คนยากจนหรือว่า กลุ่มคนเปราะบางเท่านั้นนะคะทุกคนก็มีเยอะแต่ว่าเราเห็นชัดว่าคนเปราะบางกับคนรายได้น้อยเนี่ยก็เป็นหนี้ในกลุ่มที่เรื้อรังกับกลุ่มที่เป็นหนี้เสียเนี่ยค่อนข้างมากกว่าคนกลุ่มอื่นๆค่ะ
อืมค่ะฟังตัวเลขก็ที่บอกว่า 90% นี่เป็นหนี้นะคะอยู่ว่าเป็นหนี้ประเภทแบบไหนยังไงนะคะแล้วก็จะเห็นว่าในไทยเนี่ยคนเป็นหนี้หลากหลายมาก ใช่ไหมคะแล้วก็อย่างข้อที่อาจารย์พูดถึงข้อที่4ที่บอกว่าเป็นหนี้ที่มีเพื่อการอุปโภคบริโภคเนี่ยอันนี้มันจะเห็นชัดว่าเราเป็นหนี้แม้กระทั่งกับเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะอาจารย์คือเป็นหนี้ที่ ขนาดเท่านี้ยังจะต้องเป็นหนี้เลย นะคะทีนี้เราเห็นภาพรวมตรงนี้อยากจะขยับไปที่ คุณวรดรค่ะคุณวรดรเนี่ยทำรายงานสถานการณ์เด็กและครอบครัวเนาะซึ่งอย่างเมื่อกี้อาจารย์สมรัตน์ชี้ให้เห็นภาพใหญ่ทีนี้ถ้าเราดูไปที่ประเด็นของเด็กและเยาวชนใช่ไหมเราเห็นยังไงว่าเด็กเขาได้รับผลกระทบยังไงบ้างจากครัวเรือนที่มีหนี้ค่ะ
ครับก็จริงๆเรื่องผลกระทบ
อืม
ระหว่างหนี้ครัวเรือนกับ คุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนเนี่ยก็เป็นประเด็นใหญ่มากที่ได้รับการศึกษาเวลาที่มีการศึกษาพัฒนาการแล้วก็ความเป็นอยู่ของเด็กและเยาวชนในหลายๆประเทศเนาะแต่ว่าอาจจะยังไม่ถูกพูดถึงมากนักในประเทศไทยนะครับก็เลยเนี่ยแหละลองเอาข้อมูลต่างๆที่เรามีเนี่ยมาวิเคราะห์ดูให้เห็นว่าเราเห็นความสัมพันธ์ในเรื่องอะไรบ้างนะครับ
อืม อืม
พูดอย่างกว้างที่สุดเนี่ยถ้าอาศัยตัวข้อมูลของ ผลสำรวจสถานะเศรษฐกิจสังคมครัวเรือนเนี่ยนะครับเราเห็นว่าเด็กและเยาวชนเนาะที่อายุไม่เกิน 25 ปีนะครับประมาณ 6 ล้านคนนะครับ กำลังเติบโตอยู่ในครัวเรือนที่มีหนี้อันนี้โดยข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับซึ่งก็คือประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเด็กและเยาวชนทั้งหมด
อืม
ทีนี้เนี่ยผลกระทบของหนี้ต่อตัวชีวิตเด็กและเยาวชนเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างหลากหลายเพราะอย่างที่อาจารย์สมรัตน์ได้เกริ่นไปแล้วว่าจริงๆแล้วหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันมีความหลากหลายข้างในเนี่ยสูงมากซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบต่อเด็กและเยาวชนเนี่ยในรูปแบบและทิศทางที่แตกต่างกันได้นะครับแต่ว่าถ้าเรามองในภาพรวมก่อนเอาแค่ว่ามีหนี้แล้วเราเห็นภาพอะไรตามมาในภาพรวมใช่ไหมครับ
อืม
พื้นฐานที่สุดที่เราเห็นแน่ๆก็คือว่า มันมีภาระในการผ่อนชำระบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อมันเกิดหนี้ขึ้นมาเมื่อมีหนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับงั้นเราพบว่าโดยข้อมูลของ
อืม
ตัวผลสำรวจสถานะเศรษฐกิจสังคมครัวเรือนเนี่ยปัจจุบันครัวเรือนเด็กและเยาวชนเนาะก็ครัวเรือนที่มีเด็กและเยาวชนเป็นสมาชิกเนี่ย
อืม
ใช้รายได้ประมาณสัก1ใน5ประมาณ 20% ในการผ่อนหนี้ในแต่ละเดือนนะครับซึ่งนั่นหมายความมันก็เบียดบังเนาะ
อืม
รายได้ที่เขาจะสามารถไปใช้จ่ายในชีวิตของครอบครัวชีวิตของบุตรหลานของเขาได้ไปแล้วนะครับแล้วพอเราเห็นตัวเลขของการ ผ่อนชำระหนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20% ของ รายได้ ต่อเดือนของครัวเรือนเนี่ยในแทบทุกระดับรายได้เนาะเราจะเห็นความต่างสำคัญเนี่ยอยู่ที่ปริมาณหนี้เป็นหลักปริมาณมูลหนี้เป็นหลักแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสัดส่วนของการผ่อนชำระต่อรายได้เนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันในทุกกลุ่มรายได้ที่เราเห็นจากข้อมูลของสำนักงานสถิติ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะส่งผลกระทบต่อครัวเรือนที่รายได้น้อยเนี่ย ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า
อืม
ระหว่างแบบครัวเรือนที่มีรายได้ต่อหัวต่อคนแบบ 2,000 บาทอะไรเงี้ยต้องเอาเงินไปผ่อนหนี้แบบ400 บาทกับมีแบบ 200,000 บาทเอาเงินไปผ่อนหนี้40,000
อืม
บาทเนี่ย มันเงินที่เหลืออยู่เนาะมันส่งผลกระทบว่าเขาจะเอาไปใช้ในชีวิตเขาได้เพียงพอมากน้อยแค่ไหนเนี่ยต่างกันมากใช่ไหมครับงั้นเราจะเห็นเลยว่าถ้าเราดูจำนวนเด็กและเยาวชนที่ยากจนเนาะเราใช้เส้นความยากจนเป็นเกณฑ์เนี่ย
อืม
โดยถ้าเราเอาคำนวณโดยระดับรายได้โดยปกติเนี่ยเราจะมีเด็กและเยาวชนยากจนในประเทศนี้เนี่ยประมาณ 7% ของเด็กและเยาวชนทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเราหักค่าผ่อนหนี้ที่แต่ละครัวเรือนผ่อนไปแล้วเนาะโดยข้อมูลสำรวจเนี่ย
อืม
สัดส่วนเด็กและเยาวชนยากจนเนี่ยจะเพิ่มจาก 7 เป็น 13% นะครับ
อืม
แล้วถ้าเรารวมเด็กที่เกือบจนเข้าไปด้วยก็คือมีเนี่ยรายได้หลังหักผ่อนหนี้เนี่ยพ้นไม่เกินสัก 1.25 เท่าของเส้นความยากจน มันก็จะตกประมาณสัก 3,700 3,800 บาทต่อเดือนต่อคนเนาะ
อืม
เด็กและเยาวชนไทยประมาณ1ใน5เนี่ยกำลังใช้ชีวิตอยู่ด้วยระดับรายได้ไม่เกินนี้
อืม
นะครับซึ่งในแง่นึงเนี่ย